จากจังหวัดอุดรธานีนะครับจะพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปชมเรื่องของงานถวายมุทิตาจิตนะครับสักการะหลวงปู่ไดโนเสาร์ ก็คือคณะสงฆ์นะครับคณะศิษยานุศิษย์พระเทพมงคลวชิรมุนีหรือหลวงปู่ไดโนเสาร์เตรียมจัดงานมุทิตาสักการะเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล เก้าสิบแปด ปีกำหนดจัดงาน สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดสักกวันตำบลโนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ศาลาการประเรียนวัดสักกวัน ภูกุ้มข้าวตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พระครูสิทธิวราคมดร.เจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์พระอาจารย์ณรงค์ชยมงคโลเจ้าวาดวัดพุทธินิมิตรขออภัยครับเจ้าวาดวัดพุทธนิมิตรเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานมุทิตาสักการะอายุวัฒนะพระเทพมงคลวชิรมุนีหรือหลวงปู่ไดโนเสาร์ในโอกาสครบรอบอายุ เก้าสิบเก้า ปีวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะสงฆ์จาก แปด ตำบลในอำเภอสหัสขันธ์ผู้แทนเทศบาลตำบลโนนบุรีเทศบาลตำบลโนนน้ำเกลี้ยงส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเตรียมความพร้อม
พระครูสิทธิวราคมดรเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์กล่าวว่าในปีนี้คณะสงฆ์ได้พร้อมใจน้อมถวายองค์หลวงปู่โดยยึดพิธีที่เรียบง่ายตามวัดปฏิบัติขององค์หลวงปู่ ด้วยปีนี้อายุวัฒนมงคล เก้าสิบเก้า ปีถือเป็นมงคลยิ่งทั้งนี้ค่ะได้กำหนดจัดงานในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา หก นาฬิกานะคะซึ่งก็จะเป็นพิธีตักบาตรที่ลานวัดสักวันภูกุ้มข้าวจัดโซนสำหรับศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมงานและร่วมทำบุญออกโรงทานพิธีปล่อยปลาลงเขื่อนลำปาวและอุปสมบทหมู่ค่ะทั้งนี้ค่ะก็ได้วางกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกและการจราจรในปีนี้นะคะขอให้ผู้ร่วมงานที่จะมาร่วมบุญได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการจัดระเบียบผู้ร่วมงานค่ะโดยจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นจุดพักผู้ร่วมงานจุดโรงทานจุดรับคณะสงฆ์และจุดถวายสักการะค่ะ
สำหรับประวัติของหลวงปู่ไดโนเสาร์นะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นเจ้าอาวาสวัดสักวันตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งหลวงปู่ไดโนเสาร์เนี่ยได้พัฒนาเมืองสหัสขันธ์จากการอพยพย้ายถิ่นฐานในปี สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปัจจุบันตลอดจนให้การสงเคราะห์ผู้ยากไร้นักเรียนด้อยโอกาสรวมถึงการสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลและการสร้างเมืองสหัสขันธ์ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวจากการพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์อายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีทำให้มีพิพิธภัณฑ์สิรินธรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์มากกว่า สามแสน คนต่อปี